โอเคครับ ก็สวัสดีชาว Point Blank ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Neon Tear นะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีปาระเบิด ด่านลักส์วิลล์นะฮะ วิธีบุกยาวนั่นเองครับ ย้ำว่าวิธีบุกยาวนะ ไม่เกี่ยวกับทางอื่นนะ โอเค ส่วนฉายาที่เราจะใช้ ในการสอนปาระเบิดนั้นก็คือ ฉายาหลักๆต้องมีก็คือฉายาปาระเบิดไกลนั่นเอง ก็คือฉายาอันรองสุดท้ายนะต้องมีอันนี้ ส่วนอย่างอื่นก็แล้วแต่เราจะเล่นเนาะไปดูกันเลย ไป
โอเคครับ ให้เล็งเสาข้างหน้าเลย แล้วจากนั้นเข้าไปที่กลางเสา แล้วก็กลับหลังหัน แล้วก็นั่งลงนะฮะ แล้วก็จากนั้นให้เล็งมุมกระจกข้างบนนะฮะ แล้วถ้าใครมีพกกล้องก็เล็งเลยครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป้าธรรมดาเล็งก็ได้ จากนั้นให้ใช้ระเบิด แล้วก็นั่ง แล้วก็ปาไปเลยครับ ก็มุมที่2นะฮะจะเป็นมุมที่ปาระเบิดเข้า B บักนะครับ ก็มุมนี้เป็นมุมอันตรายอย่างหนึ่งนะครับ เป็นมุมที่ถ้าปาแล้วถ้าไม่มีเพื่อนล็อกนี่จะอันตรายมาก สุ่มเสี่ยงต่อการโดนตัดนะฮะ ก็มุมข้างหน้านี้เป็นมุมปานะฮะ ให้เดินชิดเข้าไปเลยครับ แล้วจากนั้นให้กดนั่งแล้วกลับหลังหัน จากนั้นให้เล็งแผ่นกระจกตรงมุมซ้ายนะฮะ มันจะมีมุม ถ้าใครมีพกกล้องใช้พกกล้องเล็งตามผมเลยก็ได้ จากมุมนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ระเบิดแล้วครับ แล้วก็นั่งปาเฉยๆเลยครับ ไป โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในมุมที่3แล้วนะครับ เป็นมุมที่ปาระเบิดไปที่3แยกนะฮะ คนที่ดัก3แยกอยู่จะโดนระเบิดสูตรลูกนี้นะฮะ ก็ให้เราเงยหน้าขึ้นแล้วเล็งไปที่มุมกระจกตรงนี้เลย โอเค ใครที่มีพกกล้องก็ซูมตามผมเลยนะ จากนั้นให้ถือระเบิดเลย ยืนปานะครับ เน้นว่ายืนปา ยืนปาเฉยๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในมุมที่4แล้วครับ เป็นมุมที่ปาใส่ A บนนะ ที่เล็งยาวนั่นเอง ก็คือเหมือนกระดัก3แยกอยู่ประมาณนั้น ให้เรายืนชิดเข้าไปเลยนะครับ แล้วจากนั้นให้เงยหน้า แล้วจากนั้นให้เราเล็งบานกระจกบานนี้ ใครมีพกใช้พกตามผมเลย เลยมานิดเดียว ใช่ เลยจากกระจกมานิดเดียว จากนั้นให้เราถือระเบิด แล้วก็กระโดดปานะครับ ย้ำว่ากระโดดปานะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในมุมที่ 5 แล้วนะ เป็นมุมที่ปาระเบิดสูตรยัดเข้าไปในชั้นหนังสือนะฮะ ที่มีอีกฝ่ายยืนล็อกอยู่นั่นเอง ก็ให้เรายืนระหว่างกลางกับตรงนี้เลย ให้ยืนเข้าตรงกลางนะฮะ แล้วจากนั้นเดินเข้าไปข้างใน กับหลังหันนะ แล้วก็นั่งลงนะครับ จากนั้น ให้เราใช้พกกล้องนะฮะ ซูมนะฮะ มันจะมีสามเหลี่ยมเล็กๆที่ผมวงให้ จากนั้นให้เราทาบเลยครับ แล้วก็นั่งปาระเบิดเฉยๆเลย ปาเข้าไปอย่างนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในมุมที่ 6 แล้วนะครับ เป็นมุมที่ปาระเบิดเช็คในบีลึกนะฮะ ซึ่งเวลาเพื่อนเราจะดันบนนะฮะ มันจะสามารถช่วยเพื่อนได้ระดับหนึ่ง ก็ให้เรา วิ่งตรงเข้ามุมนะฮะ แล้วก็เงยหน้าขึ้นนะฮะ จากนั้นให้เล็ง ปลายกระจกใหญ่นะฮะ ถ้าใครไม่แน่ใจก็ให้เล็งใหม่อีกรอบนะครับ เพื่อความแน่ใจว่าเราเล็งถูกแล้ว จากนั้นให้เราควักระเบิดแล้วก็กระโดดปาเลยครับ มาต่อด้วยมุมที่ 7 เป็นมุมสุดท้ายนะฮะ จากที่เพื่อนเราดันเข้าไปแล้วนะฮะ เราสามารถเช็คแท่นให้เพื่อนได้นะฮะ ตอนที่เพื่อนยังวิ่งเข้า A ไม่ได้ ก็ให้วิ่งเข้าชิดมุมนี้ฮะW ค้างเลย จากนั้นให้เงยหน้าขึ้นนะฮะ แล้วก็เล็งเป้า ไปที่บานกระจกนะฮะ ให้วางเป้าไว้ตรงกลางฮะ วางเป้าไว้ตรงกลาง จากนั้นหยิบระเบิดแล้วก็ยืนปาเฉยๆเลย มันก็จะไปลงแท่น A นั่นเอง
ก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้เธอเคยทำฉันร้องไห้ฉันบอกตรงๆฉันรับไม่ได้ ก็เธอมันมั่วเอาก็เข้าไปทั่วสมองเธอคงจะ